Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, pack stroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill.
โอเคนะครับ ตอนนี้คุณสวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการหนึ่งและตอนนี้คุณกำลังอยู่ในเกม Roblox เย้ โอ้โหเจอกันอีกแล้วใช่ไหมครับโอเควันนี้เราก็จะมาเล่นในด่าน Escape the Hospital Obby ครับ เอ้ย Escape the Evil Hospital Obby เอ้ยหนูขึ้นมาวันนี้เลยใครจะขึ้นล่ะ ไปแล้ว ไป มันตายแน่ หนูวิ่งไปนู้น โอเคจะไป เออแหละลงไปจากซะ โอเคนะครับ สำหรับด่านนี้มันก็ให้เรา escape เหมือนที่มีโดรีที่เล่น สำหรับคนที่อยากเล่นแบบนี้ก็ ให้ลิงก์ description เลย เวลาจะกระตุกนิดนึงนะ เซิร์ฟนี้มันสร้างของเยอะเลยกระตุก อยู่นิดนึง ผมขอจะตัดด่านนี้เลยดีกว่า โอเคมาถึงแล้ว โอเคขอปรับเสียงด้านหน่อย ไม่ก่อน นี่ไงลูกภาพโปรไฟล์ ฉันไงน้องนก เฮ้ย มันเป็นของนายได้ไง ไม่รู้ดิฉันเกิดที่นี่นี่นะ ใครที่เล่นเกม Roblox ก็โหลดได้เลยนะในที่บอกว่า R R O B O B เอ้ย B L O X ให้เรากินก่อน ก็ค่อยโหลดมา ไม่ได้ใครจะเล่นแบบกัส ใครจะเล่นแบบกัสก็เชิญเลยมันก็จะต้องโหลดเหมือนกัน คนที่เล่นกัส เก็บไปกันต่อเลย อันนี้ก็มาถึงโรงอาหารแล้วหน้าโรงอาหาร โอเคนะครับก็มาถึงด่านโรงอาหาร ไม่ ตายว่ะเมื่อกี้นี้มันติดอะไรก็ไม่รู้ผมคงไม่เข้าใจใคร เนี่ยมีคำหยาบหน่อยมีหยาบนะจ๊ะ งับ งับงับ มีคำหยาบอยู่นิดนึงก็ต้องเอา <laughs> ลืมไปดอกไม้มันทะลุ โอ้ยเคยวิแป้มาก็จริงนะ จะกลับอ่ะจะกลับไม่รู้อ่ะว่าดอกไม้นั้น มันจะทะลุเลยนั่น ตอนนี้นะผมก็คงได้หายไปแล้วต่อเลย ไร นี่หนูไปเลย เปิดเข้ามาว้าว อะไรเนี่ยลิฟต์ใช้การไม่ได้งั้นผมขอฟรีเลยมันคืน โอ้ย คุณยายาโอ้ไม่จะถึงวะเนี่ยโอ้โคตรเยอะโอ้กี่ชั้นแล้ว ลงไปคงขาหักตายแน่ในชีวิตจริงนะ เราบอกไม่เป็นไร ต้องลง แตกเฮ้ยตาปลาแตก อันนี้ก็จะเป็นเขาวงกตก็ ผมว่าขวาไอซ้ายดีป่ะ โอเค อู้สปียายา อันนี้ก็เป็นด่านของวงกต เฮ้ยน้องนกเราว่าเราออกไปไม่ได้แน่ๆอุ้ยนายก็อย่าพูดงั้นดิโอ้โหนี่ เจ้านกทวิต สี่ เฮ้ยผมได้นกตัวนี้มาได้ไงรู้ไหมครับ ผมมีคำว่า นะ ทวีต เนี่ย ก็ได้ละ แล้วผมก็จะแล้วผมก็ตอนสุดท้ายที่จบก็จะให้ลิงก์ไว้นะโปรโมทโค้ดใครอยากได้นก สำหรับคนที่อยากได้นกนะครับ ถ้าอยากได้นกก็ เอาได้เลย ผมให้แน่นอนแจก เป็นขอดูเสียงไมค์ก่อนว่ามันได้ยินไหม โอเคตอนนี้ โปรแกรมอัดของผมได้หาย โอเค ก็เหมือนตามเคยตอนนี้บ้านผมฝนลงแล้ว ก็อย่างที่เห็นนอก บ้านใครฝนลงบ้างเนาะไม่อยากจะรู้จริง ที่เดิมแน่เลย ใช่ปะที่ไม่เอ้ยไม่ใช่ ไอ้คุยมาถูกด้วย เนาะ สมาร์ทเลยเรา แล้วเข้ามาไหนสคริปต์เคยอยากเล่นก็เล่น ได้แต่ก็เพราะว่าออปปี้อย่างเดียว ออปปี้เฮดก็พอแล้ว เฮ้ย โอ้ยเกือบ ในเกมกูป่วยแน่นอนเลยเฮ้ย ไอ้ โอ้ โหถ้ากูตกลงไปนี่โดนลาวาเผาทั้งหมดเป็นขี้เด็กเลยนะ พูดแล้วก็จริงเลย ไม่น่าพูดเลย ขี้เด็ก กลายเป็นขี้เด็กจริงๆจะร้อยยังไม่ลง ลง ไปเฮ้ย เชี่ย ลงไป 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 ไป ไปหมด ขึ้นลิฟต์แล้วไปแล้ว เลยตรงนั้นน่ะอย่าไปโดนสารพิษนะหนูไม่งั้นจะเป็นใครเป็นซอมบี้ ไม่ ฉันจะไปโดนฉันก็จะเกรงกลัวแล้ว ไอ้นกน้องนกจะเพิ่งวิ่งอย่าเซ อย่าเซจะรู้ว่านายเดินไม่ได้เดี๋ยว เอ้ยจะรู้ว่านายเดินไม่ได้จะรู้ว่านายเดินไม่ได้เดี๋ยวน้องนกเดี๋ยวใจเย็นจะรู้ว่านายเดินไม่ได้เดี๋ยว น้องนกฉันพาแกเดินเองก็ได้ เห็นไหมเนี่ย ดูดิตายห่ากันพอดี เห็นบอกแล้วเนี่ยว่าตายตายตายปี ดีนะเรามีบุญมาเกิดใหม่ สไลด์หายต่อยเลยเจ้านก วันหลังฉันจะเชื่อนาย โอ้ยทำไมนายไม่น่ารีบเลย ไป อี นายโชครีบตลอดเลยอี จริงสินะก็เป็นกรรมของเรา ทีนี้สินะก็เป็นกรรมของเรานะสล็อต เพราะนายคนเดียวเลยรีบมาก ใจไม่ได้รีบนายรีบ ไม่ต้องเกี่ยงกันคงได้ผิดทั้งคู่เลย ไม่ผิดทั้งคู่สิผิดเจ้าน้องนกคนเดียวนะที่ข้อหาทำให้ฉันตัวฉันไป สัตว์ ตกใจของเล่น
หนูไม่ปิดประตูอีกแล้วมึงเป็นโรคอะไรของมึงวะ
ปิดอะไรใครเปิด
ประตูข้างนอกที่มึงไปเอาคุณนายเมื่อกี้
อันหนึ่ง โอเคฉันคงไม่ต้องดันก็ คนอื่นดันให้เลย โอ้อีกเจ้ากล่อง นี่เดี๋ยว เด็ดโอ้ไอ้เจ้ากล่องเวน เดน เดลิเฟอร์ทุน บันไดนี้ก็ขึ้นยากจริงๆ วูตอนนี้เรามา ครั้งนี้ตอนนี้ครั้งกูก็มาถึงยอดตอนนี้เรามาถึงยอดฟ้ากันแล้ว สรุป วู้ฮู้ ฉันไม่เคยเล่นเลยมาก่อนเลยนะเจ้าน้องนก ดูสิสนุกเลยอ้าว ช่วยด้วยโปรแกรมแม่แก้วมา ช่วยที ว้า เฮีย จะบอกแล้วว่าอย่าไปเล่น ขาติด ไม่ต้องถามนะครับทีมสเตททำแน่นอนครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะทำเริ่มจะทยอยมาทำทีมสเตทบ้างนะ เคย จะปูเลยฉัน รู้วิธีนี้ เกือบ เฮ้ยโดน เอือ ควย ตอนนี้ผมก็อัดยาวๆเลยดูกันยาวๆได้เลยครับ เพราะว่าไอ้นี่ มันนานเหลือเกิน ไฟด่านนี้มันยาวมากเลย ไอ้รู้ตรงนี้ผมไม่อยากดูหรอกเพราะว่ามันจะเป็นไฟช็อตไง รู้ดิผมเคยเล่น โอ้โหโอ้ my god โอ้ my god เอามาอย่างนี้เนี่ย ไม่ เขาบอกเขาความเชื่อเขาบอกกันว่าถ้าเกาะขอบนี่จะดีที่สุด เนี่ยขอบเนี้ย ปึ๊บ ไปไปไป ตรงนี้รูเยอะมากครับ แต่ยังไงก็ ไม่พนามือผมหรอก นี่เปิดประตูไว้ ออกได้แล้ว รันโฮม กลับบ้าน ทำไมอ่ะฉันนั่งรถไม่ได้หรอไม่ได้เว้ยเว้ง โอ้ย ไป วิ่งสู้กลับบ้านตามมาแล้วเว้ย เฮ้ยนี่ไปจับมาเร็วๆไอ้เด็กคนนั้นมันวิ่งกลับบ้านไปแล้ว รีบขึ้นรถเร็วๆรีบขึ้นรถเร็วๆเร็วๆเฮ้ยต้องไปบอกตำรวจเดี๋ยวนี้เลย ต้องไปบอกตำรวจไป ไปบอกตำรวจไปรีบไปบอกตำรวจ ไม่ฉันไม่รอดแน่ๆเลยฉันต้องรีบไปบอกตำรวจ ไม่ฉันไม่รอดแน่นอน ไม่ฉันไม่รอดแน่ๆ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 นายก็อยากพูดอย่างนั้นดินายจะพูดว่าไม่รอดแน่ๆไม่รอดแน่ๆไม่รอดแน่ๆ อันไงคือนักกีฬามาช่วยเราหน่อยเฮียไม่ช่วยหรอก <laughs> ไว้แกตายซะไม่ ไปวิ่งกลับบ้านแล้วโอ้ย โอ้ยวิ่งมากี่เมตรแล้วนะถึงบ้านแล้วโอ้ยพวกเราตามไม่ทันว่ะ ที่บ้านมันก็อยู่ไกลด้วย ตามมันไม่ทันได้เลย เฮ้ย ไป ยาวยาว ต้องเซฟก่อนที่เรื่องมันจะจบ ตึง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  แย่ตรงนี้ตอนนี้ ตำรวจมาจับแล้ว โอ้ยจับมันจับมันมันโรคจิตนี่มันโรคจิตแน่นอนจับพวกคนมาทำอะไรเนี่ย โรคจิต ไม่ ในที่สุดก็ถึงบ้านสักทีนะ เก็บเหรียญก่อนเป็นรางวัลคือ โอเคเข้าบ้าน โอ้บ้านเราก็มีทีวีเยอะเลย เอ๊ะนั่งดูทีวีดีกว่า คราวต่อไปนี้ก็จะมีนายแมงโดนัลมาอีกเกิน นอนดีกว่า โอ้ยนอนแล้วโอ้ยนึกอะไร โอ้พรุ่งนี้ค่อยตื่นเลย อ้อยเป็นไงบ้างครับแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับเฮ้ยขอถามจริงนายจะไม่ ไปโรงพยาบาลนั้นอีกใช่ไหม ไม่